สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะพัชรินทร์รัตนชัยค่ะก็มาอยู่ที่รัฐสภาค่ะหลังจากเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะเกิดเหตุการณ์องค์ประชุมล่มนะคะก็ทำให้มีการปิดสภาไปเมื่อเวลา 11:50 น.ค่ะทำให้ฝ่ายค้านนะคะนำโดยพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลก็ได้มีลงมาแถลงข่าวค่ะเดี๋ยวไปดู หลังการในส่วนของขั้นตอนการแถลงข่าวนะคะซึ่งทางด้านของพรรคเพื่อไทยเองก็จะได้มาชี้แจงถึงประเด็นต่างๆว่าเหตุการณ์องค์ประชุมล่มซ้ำซากเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างนะคะทั้งที่เป็นความรับผิดชอบความร่วมมือกันระหว่างสส ทั้งฝ่ายค้านและสสรัฐบาลนั่นเองค่ะ
ครับ โอ้ อุตส่าห์ดูให้กระทั่งบัตร ขอบคุณหลายๆเด้อ โอเคครับ ครับ ขอสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนที่รักเคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมนายสมคิดเชื้อคงสสเพื่อไทยอุบลราชธานีในฐานะรองประธานวิปฝ่ายค้าน แล้วก็พรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งก้าวไกลทั้งเพื่อไทย ก็มาขอเรียนชี้แจงกับพี่น้องสื่อมวลชนกรณีเกิดเหตุสภาไม่ครบองค์ประชุม พูดเป็นทางการจริงๆคือสภาล่มนะครับ ก็เรียนว่าเหตุมีความ ต่อเนื่องมาตั้งแต่วันสองวันแล้ว สถานการณ์ของสภาวันนี้เนี่ย มันบ่งบอกถึงความที่ไม่พร้อมของรัฐบาล วันก่อนที่ท่านสุชาติปิดก็ไม่ครบนะครับ วันนี้ชัดเจนมากเราให้เวลาเราให้โอกาสแม้กระทั่งจะขานชื่อเราก็ยอมทุกอย่าง แต่จะมาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของรายงานเพื่อรับทราบเป็นของกรรมาธิการของทุกพรรคใช่ครับ เราเห็นด้วยอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราไม่เห็นด้วยเสมอมาก็คือว่า2 ปีครึ่งที่ผ่านมา เราช่วยเป็นองค์ประชุมตลอด เราไม่ใช่ว่าจะไม่ปฏิเสธการทำงานสภาแต่เห็นได้ชัดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นรัฐบาลไม่รับผิดชอบแม้กระทั่ง เอากฎหมายตัวเองก็ไม่รับผิดชอบ และที่สำคัญนะครับ มันเป็นสัญญาณมา 2-3 วัน 2-3 อาทิตย์ตลอด แล้วองค์ประชุมทุกครั้ง ที่มันครบมาผมยืนยันนะครับบางครั้งเราก็ประคองช่วยกันอยากให้สภาเดินได้แต่วันนี้เหตุมันเกิดโดยที่เราเองก็เห็นผิดปกติในการที่ไม่มาประชุมแล้วท่านลองไปเช็คนะครับว่า พรรค รัฐบาลที่ไม่เข้าร่วมประชุมจำนวนมากเป็นใครท่านจะทราบว่าอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เรียนเพื่อพี่น้องสื่อมวลชนทราบว่า ไม่ใช่ว่าฝ่ายค้านจะไปเล่นเกมไม่ให้ประชุมฝ่ายค้านละตัวนั่งประชุมครับ แต่ทางการเมืองนั้นน่ะ เราไม่อยากให้รัฐบาลเอาเปรียบเราตลอดเวลาในที่ประชุมนะครับก็เรียนเพื่อให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบโดยทั่วกัน เดี๋ยวทางก้าวไกลเชิญใครเอาเชิญเดินก่อนทางนี้ก่อนมณพร
ท่านสื่อมวลชนที่เคารพรักคะดิฉันมณพรเจริญศรีในฐานะผู้ประสานงานวิปของพรรคเพื่อไทยนะคะจริงๆดิฉันมีประเด็นในเรื่องของการทำงานของพรรคฝ่ายค้านนะคะทุกๆครั้งที่มีการประชุมพี่น้องสื่อมวลชนก็จะเห็นว่าสัดส่วนของการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยสมาชิกพรรคฝ่ายค้านเนี่ยลุกขึ้นอภิปรายเป็นจำนวนมากแล้วก็ได้เสนอปัญหาเสนอประเด็นที่มีความสำคัญต่อพี่น้องประชาชนตลอดที่ผ่านมา แต่ขณะนี้นะคะกฎหมายสำคัญจะมาอ้างว่ากฎหมายไม่ได้บอกว่าองค์ประชุมเป็นของรัฐบาลหรือว่าเป็นของฝ่ายค้านหรือพรรคใดพรรคหนึ่งแต่เราเล็งเห็นว่าทุกภารกิจของพี่น้องราษฎรที่ฝากสสมาเนี่ยเราก็มาสะท้อนปัญหาในสภาผู้แทนราษฎรมีสมาชิกท่านหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้เอ่ยถึงการที่เสนอในสภาให้มีการขานชื่อนะคะแล้วก็มีการนับองค์ประชุมโดยการแสดงตนนะคะซึ่งก็คือคุณรังสิมาจากพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งในกรณีคุณรังสิมาหลายท่านก็คงจะจำภาพสมัยที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลคุณรังสิมาใช่ไหมคะที่ทำลายความเชื่อมั่นของระบบรัฐสภาที่ลุกขึ้นไปลากเก้าอี้ของท่านประธานสมศักดิ์อยู่บนบัลลังก์ แล้วก็ walk out เขวี้ยงเก้าอี้เขวี้ยงหนังสือนั่นคือประชาธิปัตย์ใช่ไหมคะแต่วันนี้พอคุณมาเป็นรัฐบาลคุณมาบอกว่าฝ่ายค้าน ไม่อยู่เพื่อจะเป็นองค์ประชุมไม่พิจารณาไม่ช่วยกันพิจารณากฎหมายเพื่อ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน แต่วันนี้ฉันอยากจะย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านได้ทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรที่เป็นเงาสะท้อนพี่น้องประชาชนในการเป็นองค์ประชุมและเราก็หวังว่ามันจะไป สู่การพิจารณาของวาระรับทราบวันนี้ให้เสร็จสิ้นแต่สมาชิกฝั่งรัฐบาลไม่ได้เข้าร่วมองค์ประชุมและหลายท่านก็จะต้องบอกว่า กรณีกดบัตรแทนกันด้วยนะคะวันนี้พรรครัฐบาลก็เห็นแล้วใช่ไหมคะมีสมาชิกบางพรรคถูก พัก การปฏิบัติหน้าที่เพราะกดบัตรแทนกันจึงฉันจึงนำเรียนว่าพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านยึดมั่นในระบบรัฐสภาแล้วเราก็จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนในการแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะค่ะเชิญคุณลงค่ะ
โฆษก
ขอบคุณครับณัฐวุฒิ บัวประทุมนะครับรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะหนึ่งในกรรมการประสานงานวิปพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับผมขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมในนามของวิปพรรคร่วมฝ่ายค้านว่าเราเห็นสถานการณ์แบบนี้มาตลอดสมัยประชุมที่ผ่านมานะครับในความเป็นจริงพี่น้องสื่อมวลชนคงทราบดีว่าปัจจุบันนั้นเสียงของพรรครัฐบาลเองมีมากกว่าฝ่ายค้านเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งแน่นอนครับจะเกิดขึ้นจากการดึงการดูดหรือใดๆต่างๆก็สุดแล้วแต่ที่เป็นข้อเท็จจริงที่ประจักษ์ชัดมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่กลับกลายเป็นว่าเสียงที่มากขึ้นนั้นกลับไม่สะท้อนความเป็นเอกภาพของพรรครัฐบาลตลอดสมัยประชุมที่ผ่านมานะครับพูดกันง่ายๆก็คือว่ามันเป็นยิ่งเป็นการตอกย้ำให้เห็นว่า มีความขัดแย้งอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นในพรรคใหญ่ที่สุดของพรรคร่วมรัฐบาลหรืออาจจะหมายถึงพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดสิ่งเหล่านี้ครับที่เป็นเรื่องที่พี่น้องสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชนต้องติดตามครับว่าการทำหน้าที่บนพื้นฐานของความขัดแย้งนั้นประโยชน์จะเกิดต่อพี่น้องประชาชนได้อย่างไรนั่นเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าจำเป็นต้องเรียนเพิ่มเติมครับประเด็นที่2ที่จำเป็นต้องเรียนเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ทำหน้าที่เป็นกระดูกสันหลังของพรรคร่วมฝ่ายค้านมาโดยตลอดที่ผมต้องพูดอย่างนี้คืออะไรครับไม่ได้หมายถึงว่าที่ชมท่านเพราะเมื่อวานท่านแนะนำตัวว่าท่านเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่นะครับแต่ว่าที่ต้องพูดแบบนี้เพราะว่าท่านจะเห็นได้ว่าบทบาทของการทำหน้าที่ของประธานในการประชุม2สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นลักษณะที่ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นปกติมากนัก ผมไม่อยากจะใช้คำแรงนะครับที่อาจจะเรียกว่าเป็นการแบกพรรคร่วมรัฐบาลแต่ผมคิดว่าความเป็นกลางในการทำหน้าที่ของประธานเมื่อการเดินมาตามข้อบังคับนั้นเป็นไประยะเวลาหนึ่งแล้วท่านต้องมีความเป็นกลางที่มากกว่านี้ครับแล้วท่านต้องไม่ใช้กระบวนการในการกระทบกระเทียบท่านจะบอกกับพวกเราว่าบางคนของพวกเราเป็นสสใหม่บางคนของพวกเราเป็นสสที่อยู่มาหลายสมัยผมคิดว่านี่เป็นคำเปรียบเทียบที่พวกเราไม่อาจจะรับได้ เช่นเดียวกันครับมีเพื่อนสมาชิกพรรครัฐบาลหลายคนที่พูดในลักษณะเช่นนั้นผมก็ต้องส่งสัญญาณเตือนไปยังพวกท่านว่า ถ้าท่านติดตามการประชุมสภามาโดยตลอดท่านจะเห็นว่าพรรคฝ่ายค้านอภิปรายเยอะมากนะครับถึงขนาดที่เราต้องเตือนกันในพรรค ฝ่ายค้านด้วยกันเองว่าถ้าเก็บพลตำรวจตรีสุพิศาลเก็บณัฐวุฒิเก็บพี่นิยมเวกกามาการประชุมก็อาจจะไปเร็วขึ้นฉะนั้นเราทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ครับแล้ววันนี้ท่านจะเห็นภาพว่าไม่ว่าจะเป็นคุณหมอชลน่านศรีแก้วไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพิธาริมเจริญรัตน์ทุกท่านก็พร้อมที่จะทำหน้าที่จะมีส่วนในการอภิปรายในรายงานสำคัญหลายฉบับที่พวกเราได้ศึกษามาโดยตลอดแต่เสียดายว่ารัฐบาลไม่รับผิดชอบจนไม่อาจนำไปสู่ประเด็นเหล่านั้นได้ ผมขออนุญาตเรียนเป็นประการสุดท้ายครับว่า ในท้ายที่สุดแม้สภาล่มในวันนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่รัฐบาลและพรรครัฐบาลต้องทบทวนตัวเองครับว่าสาเหตุหรือมูลเหตุที่แท้จริงมาเป็นเพราะสิ่งใด แต่ผมอยากจะย้ำประเด็นที่ท่านมณพรเจริญศรีท่านได้ย้ำนะครับว่าสำหรับพรรคร่วมฝ่ายค้านเองเราพร้อมในการทำหน้าที่อย่างแข็งขันต่อไปครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการประชุมสัปดาห์หน้าที่จะมีอยู่ทั้ง4วันนะครับไม่ว่าจะเป็นการประชุมร่วมในวันที่ 21 ธันวาคมแล้วก็การประชุมสภาผู้แทนที่จะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 ธันวาคมแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับเราทำหน้าที่ของเราเต็มที่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นอุบัติเหตุหรือความตั้งใจนั่นเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องตอบต่อพี่น้องประชาชนไม่ใช่ฝ่ายค้านอย่างพวกเราขอบคุณครับ
โฆษกหน่อยไหมโฆษก
มีท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมใดๆไหมครับ
เดี๋ยวที่หน้าคุย
ก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่จะต้องมีการหารือกันอยู่แล้วนะครับวิปรัฐบาลเข้าใจว่าจะมีการประชุมในทุกวันจันทร์วิปฝ่ายค้านเองพวกเราก็อาจจะหารือกันสัปดาห์หน้าก็อาจจะประชุมในวันจันทร์หรือวันอังคารนะครับแล้วก็คงมีการประสานงานและหารือร่วมกันครับนี่เป็นเรื่องปกติครับแต่ว่าก็อย่างที่ผมเรียนว่าไม่ใช่พวกเรานะครับเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องวิเคราะห์มูลเหตุหรือสาเหตุที่เกิดขึ้นก่อนว่าเหตุใดเป็นถึงเป็นเช่นนี้ครับ
ไม่ได้ยิน
ข้อตกลงครับ อันนี้ต้องเป็นวิปสองฝ่ายนะครับขออนุญาตเป็น
ถามใหม่เลยครับ อ๋อเรื่ององค์ประชุมไม่ได้ตกลงหรอกครับก็เป็นตกลงเฉพาะเวลาประชุมแล้วก็วาระต่างๆนะครับส่วนเรื่ององค์ประชุมนั้นเราเองก็เคยพูดว่าเราช่วยกันมาตลอดแต่หลังๆเนี่ยอยากพูดอย่างชัดเจนเลยว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคร่วมฝ่ายค้าน ไม่ได้แอบเลย เราบอกวิปรัฐบาลว่าเราจะไม่แสดงตนในองค์ประชุม ในบางเรื่อง ไม่ได้ปิดบัง เพราะอยากให้รัฐบาลเตรียมตัวแล้วกระตุ้นให้รัฐบาลมาทำงาน เพราะฉะนั้นในวิปรัฐบาลทราบหลายท่านเรื่องนี้ครับไม่ได้ปิดบังอะไร มีอะไรไหมครับ ครับขอบพระคุณนะครับกราบขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะนั่นก็เป็นคำแถลง
ตกลงเมื่อกี้ก็จะพูดหลุดไปว่ากระดูกสันหลัง
จากทางด้านตัวแทนพรรคฝ่ายค้านทั้งพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลนะคะที่ก็ยืนยันชัดเจนว่าทุกอย่างไม่ได้เป็นเกมทางการเมืองแต่อยากให้พรรคร่วมรัฐบาลนั้นให้ความร่วมมือในการ ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะซึ่งเหตุการณ์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเมื่อเวลา 11:50 น.ก็มีการพักประชุมไปก่อนหน้านั้น30 นาทีนะคะทางด้านของนายสุประชัยโพสุรองประธานสภาคนที่2ในฐานะประธานการประชุมก็ได้กดสัญญาณเพื่อตรวจสอบองค์ประชุมนะคะแล้วก็ไม่สามารถดำเนินการตามที่ระบุได้เนื่องจากนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานสสเชียงรายพรรคเพื่อไทยก็หารือค่ะว่าหากจะมีการกดบัตรแสดงตน
ผมว่าถ้าเหตุการณ์แบบนี้ ไม่ ได้สาเหตุที่เห็นตัวเลขจากสมาชิกที่องค์ประชุม
นะคะแทนกัน ระบบที่ทันสมัยจะสามารถตรวจสอบได้หรือไม่ซึ่งนายสุประชัยก็ได้ชี้แจงนะคะว่า
ท่านไปตรวจดูมันชัดเจนว่ากลุ่มไหนที่ไม่มา
เจ้าหน้าที่ระบุว่ากล้องบันทึกภาพในห้องประชุมสามารถบันทึกภาพ
กลุ่มไหนพักไป มันจะเห็นได้ชัดมาก
ในองค์รวมและกด
ตอนนี้เราต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกคุณว่าร่วมกันเองไม่ใช่พวกเรา
บัตรแสดงตนขึ้นก็จะบันทึกจุดที่แสดงตนนะคะในเรื่องนี้เองทำให้
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ในห้องประชุมนางสาวรังสีมารอดรัศมีส
ไม่เกี่ยว
สสมุทรสงครามพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้เสนอให้นับองค์ประชุมด้วยการขานชื่อเพื่อตัดปัญหาการกดบัตรแทนกันนะคะ
ไม่เกี่ยวระเบียบวาระไม่เกี่ยววาระเข้าใจตกลงร่วมกันได้
แต่พรรคฝ่ายค้านเนี่ยพวกเราตรึงแข็งว่า
และก็ทำให้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยในฐานะวิปฝ่ายค้านก็อภิปรายเห็นด้วยกับที่นางสาวรังสิมาได้
หลังๆไม่สามารถที่จะคุยกันได้เลย ขอเลื่อนอะไร ขอเลื่อนเรื่องอะไรขอพิจารณาเรื่องอะไรไม่มีการเจรจาเตรียมตัว
มีการ ระบุไว้นะคะ
หัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ซึ่งก็จะมีการตอบโต้กันไปมาระหว่างสสฝั่งรัฐบาลและสสฝ่ายค้านในที่ประชุมเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเกี่ยวกับการแสดงตนองค์ประชุมที่มีความเห็นไม่ตรงกันเนื่องจากสสรัฐบาลและองค์ประชุมก็ควรที่จะเป็นสสทั้งสภานะคะทำให้เกิดเหตุการณ์สภาล่มเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะและก็คาดหวังว่าในสัปดาห์หน้านะคะการประชุมสภาและการประชุมร่วมรัฐสภาตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันศุกร์นะคะจะสามารถดำเนินการไปได้ด้วยดีนะคะในช่วงนี้นะคะก็ขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจสำนักข่าว INN ค่ะในช่วงนี้ต้องลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ